ตอนนี้ทั้งรถบัสเนี่ยมีปูอยู่คนเดียวละ เมื่อกี้มันมีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาเว้ย ต่อจากป้ายที่ปูขึ้นมาได้ประมาณสองป้าย มันก็มีผู้ชายขึ้นมาคนหนึ่ง แล้วพอมานั่งได้สักพักอ่ะ มันจามเว้ย มันโคตรระแวงเลยว่ะ คนโล่งมากๆนะคะ สรุปก็คือเขาไม่กั้นนะ ตรงตรงประตูคนขับอะแต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นข้างหน้า เขาให้ขึ้นข้างหลังอย่างเดียว แล้วก็ ไม่ต้องจ่ายตังค์ฟรีค่ะ
Nächste Haltestelle,
คือโล่งมากๆ
Untermüssen.
ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ ฟรี ดี ไม่มีใครกล้านั่งรถบัสเนี่ยเรื่องของเรื่องอะ ตอนนี้ทั้งรถบัสเนี่ยมีปูอยู่คนเดียวละ เมื่อกี้มันมีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาเว้ย ต่อจากป้ายที่ปูขึ้นมาได้ประมาณสองป้าย มันก็มีผู้ชายขึ้นมาคนหนึ่ง แล้วพอมานั่งได้สักพักอ่ะ มันจามเว้ย มันโคตรระแวงเลยว่ะ แล้วจาม พอสักพักนั่งนั่งไปมีไอด้วย คือณตอนนี้ถ้าใครที่ทั้งจามทั้งไออยู่ในรถเดียวกันมันก็ระแวงหมดถูกไหม แต่เนี่ยมัน ก็แบบดีนะที่มันนั่งข้างหลังนะ ปูนั่งโซนข้างหน้า มันก็ค่อนข้างไกล แต่ว่าถ้าถามว่ามันถ้าเกิดว่าเขาเป็นจริงๆ มันก็ค่อนข้างอันตรายนะ เพราะว่ามันก็อยู่ในรถบัสเดียวกันใช่ไหม แต่ว่ามันก็ไม่ได้จามเยอะนะ แต่เราก็กลัวไง ความระแวงของคนอะเนาะ คือเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วอะว่าคนยุโรปอะถ้าไม่ป่วยหรืออะไรเงี้ย มันจะไม่ปิด ผ้าปิดปากหรือผ้าปิดจมูกเนี้ยมันจะไม่ปิดเลยอะถ้าถ้าเราใส่เนี่ยมันก็จะเหมือนว่าเราเป็นตัวประหลาดเลยนะ ถ้าเราไม่ป่วยหรือมันก็จะมองว่าเราเป็นคนป่วยทันทีเลยนะที่เนี่ย และคนที่เนี่ยบางทีอ่ะมันมีไอมีจามนะ คือตัวเองก็รู้ว่ามีไอมีจาม แต่ก็ไม่ชอบปิดจมูก ไม่ชอบใช้ผ้าปิดจมูก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะ คนโล่งมากเลยนะคะ ไม่มีคนเลย เงียบเหงา ตอนนี้ปูก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็โดยรวมแล้วอ่ะผู้คนในเมืองคือน้อยมากๆเลยนะ เพราะส่วนมากอะเขาก็กลัวกัน แล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาเดินเที่ยวสักเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนวันพุธเนี้ยเขาประกาศออกมาแล้วว่าพวกร้านช้อปปิ้งหรือร้านเสื้อผ้าร้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาให้ปิดนะคะ ยกเว้นพวกซูเปอร์มาร์ทหรือเอ่อ ดี เอ็ม อะที่มันเป็นเป็นเครื่องพวกเครื่องใช้อะไรเงี้ยยังพอเปิดอยู่แต่นอกนั้นนี่คือปิดหมดนะคะสองอาทิตย์ยาวไปค่ะ คืออยู่บ้านไปเลยสองอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าหลังจากนั้นแล้วเขาจะมีมาตรการยังไงต่อนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ปูต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.